สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงเคยได้ข่าวว่ามีผู้สูงอายุบางท่านนะครับหลับไปแล้วก็ไม่ตื่นมาอีกเลยในตอนเช้านะครับก็คือเสียชีวิตไปเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนี่ก็เป็น คุณสมบัติเมธานีนะครับที่เป็นนักแสดงที่หลายๆคนแน่นอนว่าจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็ไม่ทราบเรื่องราวของท่านนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรเกี่ยวข้องกับสุขภาพแค่มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าก็จะมาเล่าคร่าวๆนะครับว่าเหตุผลที่คนจำนวนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่หลับไปแล้วไม่ตื่นเลยเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับและเรามีวิธีในการอย่างไรในการป้องกันนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สิ่งซึ่งเกิดขึ้นในคนที่หลับไปแล้วไม่ตื่นเลยเนี่ยนะครับส่วนมากเลยนะฮะมักจะเป็นปัญหาอยู่ที่หัวใจนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะครับหรือว่าเป็นการเต้นผิดปกติของหัวใจเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อหัวใจมันขาดเลือดขึ้นมานะครับก็ยิ่งทำให้การขาดเลือดเป็นมากกว่าเดิมอีกนะครับถ้ามันมีการเต้นผิดปกตินะครับนี่คือปัญหาหลักๆที่เราเจอทำให้คนไข้เสียชีวิตในขณะที่ตัวเองหลับนะครับ แล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้นทำไมมันไม่เป็นตอนกลางวันล่ะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องเท้าความไปถึงอันนึงเป็นวัฏจักรของร่างกายซึ่งเรียกว่า circadian rhythm นะครับเป็นวัฏจักรของร่างกายซึ่งขึ้นกับแสงนะครับแล้วก็ จริงๆเนี่ยทุกอวัยวะของคนเราเนี่ยมันมี circadian rhythm เป็นของตัวเองนะครับการที่คนเรารู้ว่าตอนนี้กลางวันแล้วแล้วเราควรจะตื่นขึ้นมาหรือว่าเรารู้ว่าตอนนี้กลางคืนแล้วร่างกายเรามันจะบอกว่าเราควรจะง่วงควรจะนอนได้แล้วนะครับมันก็เป็นเพราะว่า circadian rhythm นี่เองนะครับ circadian rhythm ตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับและมันเกี่ยวข้องอะไรกับการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะฮะ ต้องทราบก่อนอย่างหนึ่งนะครับว่า ในปกติแล้วนะครับเกี่ยวข้องกับหัวใจโดยตรงแล้วก็หัวใจหลอดเลือดนะครับ circadian rhythm เนี่ยมันจะเริ่มมาจากการที่ในช่วงกลางวันร่างกายเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวถูกไหมครับจะต้องมีการเตรียมพร้อมแต่ว่าในช่วงกลางคืนคือเป็นช่วงที่เราพักผ่อนนะครับในช่วงที่จะเปลี่ยนจากช่วงหลับเป็นตื่นของเรานะครับก็คือถ้าเรานอนไปแล้วเนี่ยประมาณ ตีห้าหกโมงเช้านะครับเราจะต้องรู้สึกว่าเออเราจะต้องเริ่มตื่นแล้วนะครับร่างกายเราจะมีการเร่งการสร้างฮอร์โมนบางอย่างขึ้นมาโดยเฉพาะฮอร์โมนเรื่องของคอร์ติซอลนะครับซึ่งเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับที่มีผลในแง่ของการเพิ่มความดันร่างกายของเรานะครับแล้วก็เพิ่มน้ำตาลในร่างกายเราให้สูงขึ้น อีกตัวหนึ่งคือกลุ่มของแคทคอลามีนซึ่งเป็นฮอร์โมน บางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อฮอร์โมนชื่ออะดรีนาลีนนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในแคทโคลามีนนะครับแคทโคลามีนมีหลักๆที่เรามักจะพูดถึงกันสองตัวก็คืออะดรีนาลีนหรือชื่อหนึ่งของมันก็คือเอพิเนฟรินนะครับ แล้วก็นอร์อะดรีนาลีนหรือนอร์เอพิเนฟรินนะสองตัวนี้เนี่ยมันจะไปทำให้เกิดการหดตัวของเส้นเลือดแล้วก็เพิ่มการเต้นของหัวใจนะครับ โดยรวมๆแล้วฮอร์โมนเหล่านี้เวลามันออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้หลอดเลือดของเราหดตัวลงแล้วก็เพิ่มความดันโลหิตของเราขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มการเต้นของหัวใจทำให้หัวใจมันต้องเต้นเร็วขึ้นนะครับการเต้นหัวใจที่มันเร็วขึ้นนั้นถ้าเรามีปัญหาในแง่ของการตีบตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจอยู่แล้วเนี่ยปัญหามันจะเกิดตรงนี้เลยครับถ้าเราเต้น ถ้ามีการเต้นของหัวใจที่เร็วขึ้นหัวใจมันจะต้องการพลังงานที่มากขึ้นในขณะนั้นแล้วพลังงานมาจากไหนครับ มันก็ต้องมาจากเลือดที่มาเลี้ยงมันนั่นแหละครับถ้าเลือดมาเลี้ยงมันไม่เพียงพอแต่มันต้องการพลังงานมากๆกล้ามเนื้อมันก็จะขาดเลือดแล้วมันก็จะเกิดการตายของกล้ามเนื้อเหล่านั้นขึ้นมานะครับก็เหมือนกับการที่ท่านยกน้ำหนักนะครับ แล้วท่านไม่มีแรงยกอ่ะเพราะว่า กล้ามเนื้อของท่านมันไม่สามารถส่งต่อพลังงานมาได้แล้วท่านพยายามยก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 ไปกล้ามเนื้อท่านก็อาจจะล้าจะฉีกได้นะครับนั่นก็คือปัญหานะครับนี่ก็ปัญหาอย่างเดียวกับหัวใจนะครับ Circadian rhythm ในหัวใจมันเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้ครับตอนกลางวันเนี่ยเราเจอแสงนะมันจะมี ส่วนหนึ่งในสมองเรานะอ่าส่วนหนึ่งสมอง อ่าเรียกว่า suprachiasmatic nucleus คือ ประสาทตาของเรา มันจะมีตัวหนึ่งซึ่งมันมีการเชื่อมระหว่างสองข้างเป็นรูปตัว X แบบนี้นะครับเราเรียกว่า chiasma นะครับแล้วมันจะมีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นนิวเคลียสเล็กๆอยู่ในสมองเราอยู่บนเนี้ยนะครับเขาเลยเรียกว่า suprachiasmatic nucleus มันรับแสงมาแล้วมันก็จะส่งไปเกิดการเปลี่ยนแปลงของยีนบางตัวนะครับบางคนอาจจะอยากรู้ว่าเออยีนอะไรยีนมันชื่อ clock gene นะครับอันนี้ clock ที่แปลว่านาฬิกานี่แหละครับมันมีความเกี่ยวข้องกับ circadian rhythm ร่างกายนะครับ เกี่ยวข้องกับตัวนี้ clock gene มียีนตัวอื่นๆเช่น ยีนชื่อว่า cryptochrome ยีน บี เอ็ม เอ วัน อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือยีน period นะครับพวกนี้ยีนพวกนี้มันจะทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนเหล่านั้นขึ้นมานะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเหล่านี้มันออกมาเยอะที่สุดดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดกันในช่วงนี้เลยครับหกโมงเช้าถึงเที่ยง นะฮะ หกโมงเช้าถึงเที่ยงแล้วบางคนมีก่อนหน้านั้นสักช่วงหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าการนอนหลับของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันไปเพราะว่าบางคนนอนช้าบางคนนอนเร็วอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ทั่วๆไปในช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาพีคเลยนะครับที่เจอปัญหาเรื่องของหัวใจขาดเลือดแล้วก็มาหาหมอบางคนถ้ามาหาหมอทันก็รักษาได้บางคนมาไม่ทันก็เสียชีวิตไปบางคนหลับไปนะครับแต่ว่ามีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาในช่วงที่ร่างกายมันกำลังปลุกตัวเองทั้งๆที่ยังไม่ได้ออกไปเจอแสงมันจะมีการปลุกตัวเองเพื่อให้ตื่นนะครับ ฮอร์โมนเหล่านี้ออกมาก็ทำให้ท่าน เกิดการใช้กล้ามเนื้อหัวใจมากๆแล้วก็เสียชีวิตไปได้นะครับ แต่ มันมีมากกว่านั้นอีกนะครับ เรารู้ว่าในช่วงเวลาเช้าเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านของหัวใจ เพราะว่ามันต้องเร่งให้ร่างกายเราตื่นจากร่างกายที่นอนหลับนะครับ แต่บางคนมันนอนหลับไม่สนิท อ่า เวลานอนหลับไม่สนิทเกิดอะไรขึ้น คนที่นอนหลับไม่สนิทนะครับ บางคนเป็นเพราะว่ามีการหยุดหายใจในขณะหลับ เวลาหยุดหายใจในขณะหลับเกิดอะไรขึ้น เราเนี่ยพยายามหายใจแต่อากาศมันเข้าไปไม่ได้ พอมันเข้าไปไม่ได้เราพยายามจะเฮือกนะครับ การเฮือกเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นร่างกายนะครับ กระตุ้นร่างกายพอเฮือกสำเร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวใจจะเต้นเร็วขึ้นกระทันหันเลย ความดันจะสูงขึ้น แล้วพอเราหลับมันก็จะลงใหม่ๆ การเราแล้วสักพักหนึ่งเราหยุดหายใจใหม่มันเอาอีกรอบหนึ่ง หัวใจก็เต้นเร็วขึ้น แล้วก็หยุดอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆกัน แล้วท่านคิดดูถ้าท่านหยุดหายใจในขณะหลับมากมายขนาดนั้นเนี่ย กล้ามเนื้อหัวใจท่านจะต้องทำงานหนักขนาดไหน แล้วถ้าท่านมีปัญหาทางด้านเส้นเลือดหัวใจตีบอยู่แล้ว ท่านจะมีโอกาสที่เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดสูงมากขึ้นนะครับ ถามว่า ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าท่านมีภาวะนี้อยู่นะครับ คนสูงอายุเนี่ยนะครับมีกลุ่มหนึ่งที่ต้องมาปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆ แล้วคิดว่าตัวเองปัสสาวะกลางคืนเพราะว่าต่อมลูกหมากโต ซึ่งอาจจะถูกในบางมุมนะครับ แต่มันไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอาการหนึ่งของการหยุดหายใจในขณะหลับ คืออาการปัสสาวะบ่อยกลางคืนครับ นะฮะ เราต้องดูด้วยครับ เพราะว่า ถ้าเราปัสสาวะบ่อยกลางคืน เช่น คืนนึงตื่นมา สี่ห้า ครั้งไหมเพื่อไปปัสสาวะเลยเนี่ยนะครับ ประการหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าการหยุดหายใจในขณะหลับนี่แหละครับ แล้วท่านควรจะต้องไปตรวจการนอนหลับ ถ้าเป็นควรจะแก้ไข เพราะว่าถ้าท่านไม่แก้ไขก็จะมีปัญหาอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับอ่า แล้วโดยเฉพาะถ้าท่านมีโรคร่วมเยอะๆ เช่นมีเบาหวาน มีไขมันในเลือดสูง มีโรคความดันสูงอยู่แล้วนะครับ มันก็ยิ่งเป็นโอกาสที่จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้สูงขึ้น ท่านซึ่งไม่ค่อยออกกำลังกาย ท่านซึ่งอายุมากขึ้นก็จะมีปัญหานะครับ และจริงๆอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับระบบการแข็งตัวของเลือดซึ่งผิดปกติไปด้วยนะครับ ระบบพวกนี้มันจะแข็งตัวของเลือดนะมันมันมากกว่าเดิม ทำให้เกิดลิ่มเลือดไปอุดตันตามพวกหลอดเลือดพวกนี้มากขึ้นกว่าปกตินะครับ ดังนั้นในคนที่อายุมากขึ้น โอกาสเสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยสูงเพิ่มขึ้น แล้วถ้าท่านมีเรื่องของการหยุดหายใจในขณะหลับ มีเบาหวานความดันไขมันสูง โอกาสในการเกิดพวกนี้สูงมากขึ้น แล้วมันก็ดันไปเกิดสูงในช่วงที่ท่านกำลังจะเปลี่ยนผ่านจากช่วงหลับเป็นช่วงตื่น เพราะว่าร่างกายจะต้องมีการเร่งการทำงานของร่างกาย เพิ่มความดันโลหิต เพิ่มการเต้นของใจ ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันต้องเพิ่มอย่างนี้ เพราะไม่ฉะนั้นถ้าท่านมี หัวใจที่เต้นช้า แล้วก็ความดันที่ต่ำเนี่ย แล้วท่านตื่นมาเลยเนี่ยนะครับ ท่านลุกยืนท่านจะเป็นลมแล้วล้มไปเลยนะครับ เพราะว่าหัวใจกับ เส้นเลือดพวกนี้มันยังไม่ทำงานนะครับมันยังไม่พร้อมนะมันจึงมีการกระตุ้นเพื่อให้ท่านพร้อมแต่ในท่านซึ่งมีปัญหาพวกนี้นะครับ มันกระตุ้นแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาท่านก็จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้โดยเฉพาะในช่วงเช้าซึ่งจะแสดงอาการก็คือท่านอาจจะหลับไม่ตื่นเลยก็ได้นะครับนั่นคือปัญหาซึ่งเราเจอบ่อยๆแล้วก็เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเจอในช่วงเช้าๆเราจะสังเกตว่าคนที่ มีอาการพวกนี้บางครั้งมาหาหมอในช่วงเช้าแต่กว่าจะวินิจฉัยได้ก็เป็นช่วงเย็นเพราะว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยมันคงเป็นอาหารไม่ย่อยธรรมดาเราแก่แล้วอาหารไม่ย่อยรอดูไปก่อน แล้วก็ลงไปนอนนะครับจริงๆอาจจะเป็นตั้งแต่คืนก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะครับ เราลงไปนอนเดี๋ยวคงหายนะมันคงไม่ย่อยนิดหน่อย จุกๆนิดหน่อยเดี๋ยวไปเดินๆคงหายแล้วก็ไปนอนไม่คิดอะไรปรากฏว่านั่นจริงๆคือเป็นอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดถ้าท่านนอนไปแล้วท่านมีการหยุดหายใจในขณะหลับหัวใจเร่งขึ้นเสียชีวิตเลยทันทีนะครับหรือเป็นตอนเช้าในช่วงที่ท่านกำลังจะตื่นขึ้นมาหัวใจมันเร่งขึ้นท่านเสียชีวิตเพราะว่าก่อนหน้านั้นท่านมีปัญหาอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับนี่ก็คือสิ่งต่างๆซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลในแง่ของการที่คนสูงอายุบางท่าน นะครับเสียเสียชีวิตในขณะที่หลับไปเลยแล้วก็ตื่นมาก็ไม่ได้ตื่นอีกเลยนะครับดังนั้นท่านซึ่งมีโรคประจำตัวพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าควรที่จะต้องควบคุมโรคประจำตัวของท่านให้ดีนะครับถ้ามีความดันสูงต้องควบคุมให้ดีนะครับมีเบาหวานควบคุมให้ดีไขมันสูงควบคุมมันให้ดีออกกำลังกายโดยการออกกำลังกายแอโรบิกสม่ำเสมอนะครับ และถ้าท่านมีโอกาสนะครับอยากจะให้ไปตรวจการนอนหลับเพราะว่าถ้าท่านมีปัญหาทางด้านนี้แล้วก็จะมีโอกาสแย่ลงได้นะครับ การปัสสาวะบ่อยๆกลางคืนนะครับ แยกได้อย่างไรว่าจะเป็นจาก ต่อมลูกหมากโตหรือว่าเป็นจากการหยุดหายใจขณะหลับนะครับถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยบางคนนะครับอาจจะมีอาการตอนกลางวันด้วยก็คือปัสสาวะแล้วมันไม่สุดนะครับหรือไปปัสสาวะยืนอยู่ตั้งนานกว่าปัสสาวะมันจะออกมาได้นะครับหรือออกมาแล้วมันก็หยุดอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้ามีอาการเหล่านี้น่าจะเป็นต่อมลูกหมากโตนะครับแต่ถ้ารักษาแล้วมันไม่ดีขึ้นท่านควรจะต้องไปตรวจดูการนอนหลับด้วยเพราะว่านั่นนะคือจะเป็นปัญหาได้ แล้วถ้าท่านมีปัญหาเรื่องหัวใจอยู่แล้วนะครับบางคนก็จะมีปัสสาวะกลางคืนโดยเฉพาะท่านที่มีหัวใจวายอยู่นะฮะก็จะต้องไปตรวจรักษาเพิ่มเติมนะครับคนเหล่านี้คนที่มีเรื่องปัญหา เอ่อเคยมีหลอดเลือดสมองตีบแตกนะครับมีความดันสูงมากๆนะครับมีกรนเวลาที่เรานอนนะครับมีหยุดหายใจเวลาที่เรานอนแล้วเฮือกขึ้นมาถ้ามีคนนอนอยู่ด้วยแล้วเห็นนะครับหรือคนที่มีเบาหวาน มีการปัสสาวะบ่อยๆกลางคืนกลุ่มพวกนี้ควรจะต้องไปตรวจ การนอนหลับด้วยนะฮะรวมทั้งคนที่ตื่นมารู้สึกปวดหัวนะฮะรู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อย fresh ไม่ค่อยรู้สึกสดชื่นหลังจากที่เราได้นอนมาเต็มอิ่มแต่มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือว่าต้องนอนกลางวันทุกวันนะครับเพราะมันง่วงมากๆกลุ่มพวกนี้ควรจะไปตรวจถ้าตรวจเจอควรจะรักษาเพราะถ้าท่านไม่รักษาก็อาจจะมีปัญหาอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ได้แล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัท อี โอ Lifemed จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายเครื่องช่วยหายใจขณะหลับ ResMed เครื่องตรวจวิเคราะห์การนอนหลับ Nox